เข้าไม่ได้นะคะ
เจ้านายครับ
คุณคะ
เจ้านายครับ
คุณคะ ขอโทษนะคะ ฉันพยายามห้ามเขาแล้ว แต่เขาไม่ยอมฟัง
ไม่เป็นไร ไหน คุณมีเรื่องอะไรถึงได้เข้ามาหาผมถึงที่นี่
เจ้านายครับ ผมจะขอลาออกครับ ผมทำงานที่นี่ต่อไม่ไหวแล้วครับ
คุณคะ ถ้าคุณจะลาออก คุณก็ไปฝ่ายบุคคลสิคะ
แล้วทำไมอยู่ๆคุณถึงจะลาออกล่ะ
ก็เดือนที่แล้ว ผมถูกคุณหวานหัวหน้าฝ่ายบุคคล หักเงินเดือนไปหมดเลยครับ แล้วทีนี้ลูกเมียผมจะเอาอะไรกิน
แล้วคุณรู้ไหม ว่าทำไมคุณถึงโดนหักเงินเดือน
ตอนที่ผมเข้าเวรน่ะ มีคนมาขโมยทีวีของบริษัทไปครับ คุณหวานก็เลยบอกว่าเป็นความผิดของผม ก็เลยหักเงินเดือนไปหมดเลย
อืม งั้นผมขอถามคุณหน่อย ว่าตอนนั้นคุณไปอยู่ไหนมา ถึงปล่อยให้ของในบริษัทโดนขโมยไป
เอ่อ พอดีวันนั้นผมเกิดท้องเสียนะครับ ก็เลยเข้าห้องน้ำนานไปหน่อย พอกลับมาทีวีก็โดนขโมยไปแล้วครับ
นั่นก็แสดงว่า มันเป็นความบกพร่องในหน้าที่ของคุณใช่ไหม
ที่เจ้านายพูดมันก็ถูกนะครับ แต่มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ ท้องเสียนี่มันห้ามกันได้ด้วยเหรอครับ
ผมก็เข้าใจเหตุผลของคุณ แต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากความบกพร่องในหน้าที่ จนทำให้ของในบริษัทโดนขโมยไป ยังไงก็ต้องมีคนรับผิดชอบ เพียงแต่ว่าคุณหวานเขาอาจจะเข้มงวดเกินไปหน่อย เอาอย่างนี้แล้วกัน เรื่องการลาออกของคุณนะผมยังไม่อนุมัตินะ เดี๋ยวคุณเอาเงินนี่ไปใช้ก่อน แล้วผมจะคุยกับคุณหวานให้ ถ้าขาดเหลืออะไรอ่ะ ก็บอกผมได้นะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
คุณไปทำงานได้แล้ว
ครับ
จอย เดี๋ยวคุณช่วยไปเรียกคุณหวานเข้ามาพบผมทีนะ
ได้ค่ะ
เจ้านายเรียกฉันมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณหน่อยนะ บริษัทของเรามีพนักงานเข้ามาใหม่ ที่เป็นรปภ เขาชื่ออะไรนะ ที่โดนหักเงินเดือนไปอ่ะ
อ๋อ เจ้านายหมายถึงฝ้าใช่ไหมคะ ฉันเพิ่งหักเงินเดือนเขาไปทั้งเดือนเลยค่ะ
ทั้งเดือนเลยเหรอ ทำไมคุณต้องทำขนาดนั้นล่ะ
เขาขาดเวรไปเข้าห้องน้ำเป็นชั่วโมง แล้วจังหวะนั้น ทีวีในห้องนั่งเล่นของบริษัทก็ถูกขโมยไปค่ะ
อืม แล้วยังไงต่อ
ฉันเช็คความเสียหายกับแผนกจัดซื้อ ราคาทีวีก็ราวๆหมื่นห้าค่ะ ส่วนเงินเดือนของรปภก็แค่หมื่นสอง แต่ฉันก็เก็บเขาแค่นั้น ส่วนที่เหลือฉันก็เป็นคนออกให้เขาเอง อย่าบอกนะคะ ว่าเขาเอาเรื่องนี้มาฟ้องเจ้านายนะคะ
ผมเข้าใจนะ ว่าคุณทำตามหน้าที่ การนึกถึงประโยชน์ของบริษัทเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่คุณไม่ลองคิดดูหน่อยเหรอ ว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่เกินไปหน่อย
ถ้าฉันไม่ลงโทษเขา เขาก็ไม่หลาบจำสิคะ
ผมไม่ได้ห้ามให้คุณไม่ลงโทษ แต่วิธีที่คุณใช้อะผมว่ามันรุนแรงเกินไปหน่อยนะ คุณลองคิดดูสิ เราเปิดบริษัทนี้ขึ้นมา เพราะว่าต้องการเงินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วรปภคนนั้น เขาเข้ามาทำงานที่นี่ เขาก็ต้องการเงิน ใช่ไหม
ถูกค่ะ
สิ่งที่ผมจะสื่อก็คือรปภคนนั้นเขาก็ต้องการเงินเหมือนกัน เอาไว้กิน เอาไว้ใช้ เอาไว้ดูแลครอบครัวเหมือนกับพวกเรา ถึงเขาจะประมาทไปบ้าง แต่เขาก็ทำงานได้ดีไม่ใช่เหรอ
ค่ะ เขาไม่เคยขาดงาน หรือว่ามาสาย ส่วนเรื่องนิสัยใจคอ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ
งั้นเราก็น่าจะพอมีวิธีที่ช่วยเขาได้ คุณลองไปคุยกับฝ่ายจัดซื้อนะ ว่าให้คิดราคาต้นทุนของทีวีที่โดนขโมยไป ผมว่าน่าจะไม่ถึงหมื่นหรอก แล้วคุณก็ไปทำสัญญากับเขาให้ผ่อนเป็นงวดๆก็ได้ แต่อย่าให้ไปกระทบกับชีวิตเขามากนะ เท่านี้ผมว่าเขาก็น่าจะยอมรับข้อตกลงนี้ได้ละ
จริงอย่างที่เจ้านายพูดนะคะ
นี่คุณฟังไว้นะ ความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่การลงโทษมันก็ต้องอยู่ในความเหมาะสม การจะเป็นหัวหน้าคนได้ต้องนึกถึงใจลูกน้องให้มากๆ เวลามีปัญหาอะไร เราก็ต้องมีทั้งพระเดชพระคุณ อย่าเทตรงอย่างไม้บรรทัด ไม่งั้นจากมิตรที่ดีจะกลายเป็นศัตรูได้ เข้าใจไหม
ค่ะ ฉันเข้าใจที่เจ้านายพูดแล้วค่ะ